เอาละค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Kingdoms Reborn นั่นเองค่ะ เย้ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเรา จะทำอะไรบ้าง นี่ทุกคนเราซื้อพุ่มไม้ได้แล้วนี่ แต่แบบ เอ่อ เงินเรามันยังน้อยอยู่อะ ถ้าตกแต่งตอนนี้ใช่ไหม มันจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ อ่ะ เราใส่ไปแค่นี้เพื่อให้ ความน่าอยู่มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อย พอแล้ว ใส่ไหม ใส่ไป ประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้ในคราวที่แล้วเราโซนพื้นที่บ้านตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเลเวลสองซะส่วนใหญ่ เพราะงั้นแล้วเพิ่มบ้านสลังก็ไม่แย่ นิดนึงนะ อุ้ย ปึ๊บ อ่ะ จบ โอเค เรารู้สึกแบบไม่ชอบเท่าไหร่ หมายถึงว่า ถ้า ถ้าเป็นไปได้อยาก อยากโซนแบบ ได้ไหมอ่ะ เออ แบบ แบบอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้อ่ะ สองเส้นทางอะไรยังไงก็ได้ ได้หมดอ่ะ มันไม่ค่อยสวยถ้าเกิดว่าถนนมาติดตรงนี้แต่ไม่มีติดตรงเนี้ย อืมอืม ประมาณนั้นแหละ ก็เพิ่มบ้านไป นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อนแป๊บนึง ให้ล่าสัตว์ได้เยอะๆ โอเค เราโซนเพิ่มแล้ว แล้วก็ปล่อย ไว้ก่อนสักครู่เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์เรามี แล้วก็โรงเบียร์ก็มีใช่ไหม ตรงนี้ มีบ้างนิดหน่อย โอเค อ่ะ งั้นก็สร้างเพิ่มจากข้าวสาลีเหมือนเดิม ข้าวสาลีก็เยอะนี่นะ แล้วก็สร้างซะสิ ต่อไปก็คอมโบอาคารนี่ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ห้องโถงเอกนี่ก็น่าสนใจ ความสัมพันธ์ทางการค้านี่ไว้ก่อนเลยละกัน เอาตัวนี้ปฏิวัติเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ แต่จะมีงานเหล็กเข้ามาอีก อ่ะ ห้องโถงเอก คุณได้ปลดล็อก wonder แรกของคุณแล้ว wonder ให้คะแนน wonder ที่ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกจะให้คะแนนเต็มแก่ผู้สร้าง wonder ที่ถูกสร้างหลังที่ทีหลังให้คะแนนแค่ครึ่งหนึ่ง เกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสร้าง wonder ทั้งสี่ประเทศที่มีให้ ยุ้งฉาง นี่แหละ ของที่เราต้องการ วิบ้านหมูป่า ขอโทษนะ แต่ว่าตรงเนี้ย จอง <laughs> ส่วน wonder แรก อุ้ย เครื่องมือ เครื่องมือ เครื่องมือหิน เครื่องมือหินตัวนี้ ขอซื้อละกัน ใน ใน พอไหม โอ้ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ แล้วก็ลบสองร้อย เอ่อ สองร้อย พอดี ก็จะโดนหักไปแค่พันหนึ่ง ประมาณนี้ ต่อ ทีนี้เมื่อเราสร้างอันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะ จากนั้น เดี๋ยวเราจะซื้อพื้นที่แถวๆนี้เพิ่มนะคะ แถวนี้ก็ดีนะ แบบว่าสร้างไปเลยแบบโรงงานอะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็เหอะ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่แบบ อุ้ย ได้เลย เข้ามานี่ ช่วยสร้างผลผลิตให้เราเยอะๆนะ อ่ะ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่สีเขียว เราก็เลยแบบว่าอยากโซนบ้านจังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแถวเนี้ยนะคะ มีบ้านเยอะแล้ว ตรงนู้นก็มี เลยจะเอาแถวเนี้ยเป็นโรงงานไปเลยนะคะ อย่างก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็อยากได้เครื่องมือหิน ห้องโถงเอกแรก มอบ เจ็ดสิบสาม คะแนน บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความสุขของงานในเมือง ฟาร์มสุกรกับ อ่ะ อันนี้มาก็ได้ ไวการ์ด ยุ่งฉาง โรงเบียร์ฟาร์มแกะ อยากได้ทั้งหมดเลยอะ เอ้ย เกินไปเปล่า ปึ๊บ อ่ะ ยุ่งฉางไปเลย เพิ่มบัฟให้เยอะๆนะจ๊ะ โอเคครับ ต่อไปก็ฟาร์มสุกร ก็อยากวางเพิ่มอะ แต่พื้นที่มันไม่พออะ เฮ้ย ฟาร์มสุกรขนาดใหญ่ ความคิดดีนี่ ยิ่งวางติดๆกันเยอะๆ มันยิ่งได้ค่าคอมโบด้วย ตอนนี้โรงล่าสัตว์ก็เอาเป็นว่ามันเยอะ อ่ะ แถวนี้ละกัน ให้ความสำคัญกับมันด้วย จะได้โดน ขยับมาโดนตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็โรงเบียร์มันสร้างได้ค่อนข้างน้อย หมายถึงว่าผลผลิต ก็วางประมาณนี้ โอเค พอละ จะไม่มีเพิ่ม ถ้าเกิดจะวางโรงเบียร์ต่อ ต้องมาวางไว้ตรงนี้ ก็ประมาณแบบนี้เนาะ โอเค คอมโบกันเยอะๆนะ ให้ความสำคัญกับมันนิดนึง เรื่องของสินค้ามีค่าแล้วก็อาหารการกินนะคะ ผลผลิตก็ได้เพิ่มมากกว่าปกติด้วย ต่อมาเนี่ยเป็นเครื่องมือหินเนาะ แล้วก็มาอันนี้เครื่องมือหิน ร้านเครื่องมือหิน มา วางร้านเครื่องมือหินเพิ่มกันเลยดีกว่า เครื่องมือหิน อันนี้ อ่า คอมโบไปเลย ถ้าเกิดว่าเอาออกตอนนี้เลยผลผลิตจะลดลงปะ ใช่ ลดต้นทุน ลดต้นทุนกันเพียบเลย ขอผลผลิตเพิ่ม เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าเราจะมาวางตรงนี้ยังไงล่ะ ถึงจะต้องเอาบ้านน้องหมูออกก็เถอะ เพราะว่ามันต้องวางนะคะ แล้วโพรงหมูป่าเนี่ย มันจะขุดหลุมเพิ่มเองได้นะ งั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไปตลอดกาลนะคะ อันนี้ความน่าอยู่ โห โค้งมาอย่างนี้เลยอะ พอเครื่องมือไม่พอคนงานประสิทธิภาพการทำงานของคนก็ไม่พอ ซื้อขายเป็นเครื่องมือหินซื้อมาสักร้อยหนึ่งแล้วก็มีหนังสักสองร้อย ไปขายก็ เอ่อสักลบเก้าสิบแล้วกันเพราะว่ามันได้แค่นี้เนาะแล้วก็อันนี้เก้าสิบอ่ะ อันนี้ห้าสิบ พอไหม อันนี้ก็เพิ่มก็จะลดไปนิดเดียวโอเคถือว่ายังมีกำไรอยู่ก็ไม่เป็นไรเครื่องมือหินขาดแคลนเดี๋ยวรอก่อนนะต้องมาตรวจสอบตรงนี้บ่อยๆนะคะสมุนไพรใช้มากกว่าการผลิตอะไรแบบนี้เราก็ต้องดูแสดงว่าเราก็ต้องหาเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ นี่ขนาดมีเหมืองถ่านหินสามที่ยังไม่พอเลยนะเนี่ยอ่ะเรามาเร่งเวลากันเลยดีกว่าค่ะจะได้เห็นแผนอนาคตข้างหน้าด้วยว่าเราจะไปทางทิศทางไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแถวเนี้ยน่าสนใจนะเพราะว่ามันมีถ่านหินด้วยเห็นไหมเราจะได้หาถ่านหินจากตรงนี้เพิ่มได้นะคะกัญชาตรงนี้ก็อยากได้พื้นที่ตรงนี้คืออยากได้หมด นี่ก็อยากได้ แต่ซื้อตรงนี้เพิ่มขยับมาอันเนี้ยถึงตรงนี้ใช่ไหมบ้านเราซื้อนี่ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง ป่าดงดิบ ป่าเขตอบอุ่นทุ่งหญ้าอ่าตรงเนี้ยโตไวมากเลยอะในขณะที่ตรงเนี้ยเราโตค่อนข้างช้าที่มีพวกแร่ดีๆแท้ๆทำไมทำไมถึงได้ได้เล็กขนาดนี้ มันก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่าเสร็จสมบูรณ์กันรัวๆแล้วอะไรที่เคยโซนไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้แล้วส่วนเครื่องมือนี่ไงเราเอามาเติมแล้วถ้ามันก็ใช้ไปแล้วด้วยเหลืออยู่แค่เนี้ยอีกแล้วเหรอหนังลบร้อยห้าสิบ ในขณะที่เครื่องมือหินหนึ่งร้อยก็แพงแล้วแค่แค่นี้ก็แพงแล้วก็แพงอยู่ดีอันนี้ห้าสิบเลยได้ไหมอ่ะ แล้วแบบว่าขนเครื่องมือหินอันนี้มาแค่ห้าสิบพออ่ะเออเนี่ยได้กำไรด้วยนิดหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยๆมันก็ช่วยตรงเนี้ยนิดนึงแล้วก็อาหารการกินอ่ะยังโอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้ดินเหนียวสี่ร้อยแปดสิบแปดแล้วอ่ะ โอ้แม่เจ้าเอาให้หมดอะสร้างได้มากขนาดไหนก็ได้หมดในดินเหนียวมันจำเป็นอยู่แล้วอะโรงปั้นโรงปั้นหม้อเราเอาสักห้าร้อยกำลังดีเอาไปขายแล้วก็ อ่าเบียร์โรงปั้นหม้อโรงปั้นหม้ออันนี้ก็เบียร์ก็ห้าร้อยพอเพราะว่าเดี๋ยวใช้เยอะไปมากกว่านี้แล้วไม่สามารถเอาข้าวสาลีไปทำอย่างอื่นได้ฟังเสียงดูสิทุกคนเสียงบุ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 งน่ะทุกคนได้ยินไหมสุดยอดมากว้าวผลผลิตนี่มาต่อเรื่อยๆไม่ขาดสายนี่มันอะไรกันหินเหลือน้อยแล้วอ่ะเครื่องมือหินก็ผลิตตามจำนวนที่ใช้ไม่ทันเหมืองหินโรงปั้นหม้อเอามาเลยเหมืองหินโรงปั้นหม้อโรงปั้นหม้ออยู่นี่โอเค ประมาณนี้ละมาเลยโรงปั้นหม้อเหมืองหิน เพิ่มไปเลย มีอะไรอีก ฟาร์มสุกรถามว่าอยากได้อีกไหม ฟาร์มสุกรเป็นอะไรที่เอาเพิ่มไปเรื่อยๆ ยิ่งมีเพิ่มเรื่อยๆยิ่งดี แถม อุ้ยเหมือนถ่านหินมาแล้ว มีการ์ดขโมยแล้วก็ wild card อีกสองใบนะคะ เรากำลังจะบอกว่าฟาร์มสุกรเป็นอะไรที่ยิ่งมีเยอะยิ่งดี แถมไม่เสียค่าบำรุงรักษาด้วย ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว แต่มันจำเป็นนี่นะ ก็ถ่านหินอยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ค่าความสุขก็ลดลงไปหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวเหมืองตรงนี้อ่ะ ถ่านหินตรงเนี้ยมันหมด เดี๋ยวก็ไม่จำเป็นจะต้องวางไว้ตรงนี้แล้ว ไหนๆก็มีฟาร์มสุกรและเรามาเคลียร์การ์ดบนมือดีกว่า แบบนี้ ให้ความสำคัญกับอาหารการกิน เอาละหินขาดแคลน ผลิตหินไม่ทันครับ พอจะซื้อมาให้ผมก่อนสักนิดนึงได้ไหม นี่เราไม่ได้อยู่แถบโซนหนาวเย็นนะ ทำไมเรารู้สึกว่ามันเข้าฤดูหนาวบ่อยจัง ทำไมต้อง double เลขห้าฉันเนี่ย หนึ่งร้อย ลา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  อ่ะ ลบไปหกร้อย ต่อเลย หมดปีที่สิบเข้าสู่ปีที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ในตอนนี้เนี่ยก็มีประชากรอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ด คน มีผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสิบแปด และมีเด็ก สิบเก้า คน แล้วก็มีบ้านส่วนใหญ่เลเวลหนึ่ง หนึ่งหลัง เลเวลสอง สามสิบหลัง เลเวลสาม สิบห้า แล้วเลเวลสี่ สี่หลังนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็อยากได้ wild card ซื้อเครื่องมือหินเพิ่ม wild card แล้วก็ แล้วก็อยากได้เหมืองอ่ะ ดูดิ ในขณะที่แบบสุดยอดอ่ะ พวก building ต่างๆ มันมีการเปลี่ยนไปแล้วมันก็สวยด้วย แปลกใหม่ ห้องโถงเอก ตอนเราเล่นครั้งแรกใน ในซีซั่นศูนย์ มัน มันมีใช่ไหมอันเนี้ย เราทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราไม่เห็น อ่ะ เหมืองหิน ซื้อมาเพิ่ม เนื่องจากว่าตอนนี้ของไม่พอนะคะ ก็ยอมรับไปสิ เอามา อุ้ย คัมภีร์ลดต้นทุน น่าสนใจอะ คัมภีร์เพิ่มผลผลิตน่าสนใจกว่า แล้วก็ป่าไม้ ป่าไม้ตัดไม่ทันครับ เดี๋ยวเราซื้อพื้นที่แถวนี้เพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอา wild card ห้องสมุดมาด้วยเลย ถามเอามาทำไมใช่ไหม wild card เนี่ยเราจะเอามา อุ้ย เรื่องไม้ไม่พอล่ะ ก็ยังผลิตได้ต่อเนื่องนะ อ๋อ ลงตัดไม้ อยู่ที่เดียว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงไม่พอ เดี๋ยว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  เงินติดลบคืออะไร เดี๋ยวก่อนดิ เราขอขโมยแป๊บนึง ขโมยเงิน เราจะขโมยเงิน เรียบร้อย ขโมยมาแล้ว มาซื้อ wild card ลงป่าไม้ จัดไป เพิ่มการทำงานไปเลย ตัดต้นไม้ทุกชนิด ตัดและปลูก เอาเลย เอาแค่ไหนได้ เอาเลย รัศมีตามนี้ เราเพิ่งเห็นว่าเรามีโรงตัดไม้แค่ที่เดียว แม่เจ้า ถ้าเราเพิ่มนี้เข้าไปอะโห ดี เพิ่ม หินก็ขาดแคลนไม้ก็ขาดแคลน โอ้โห ขาดแคลนเป็นแถบเลย ตายแล้ว ตายแล้ว เอายังไงครับ ไม้ไม่พอสร้างเครื่องมือหินต่อไม่ได้ ขาดแคลนเครื่องมือหิน ทำงานอะไรหลายอย่างต่อไม่ได้ มาแล้ว มาแล้ว ไหวไหม อัปเกรด ตัวนี้ อัปเกรด เคย เคยได้ เคยเห็นคำว่า อัพดาวไหม มันลงอะ แบบว่าของ ของพวกสินค้ามีค่ามันไม่พอใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ประชากรก็ไม่ได้ของที่เขาต้องการ อุ้ย นี่ไง อัปเกรดต่อหน้าต่อตา แล้วทีนี้เลยทำให้ตัวบ้านเนี่ย เลเวลมันต่ำลง เลเวลบ้านดีขึ้นหมายความว่าเมืองนั้นดีขึ้น เพราะว่าเลเวล อ่า เลเวลของบ้านจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเรามีสินค้า แล้วก็มีอะไรหลายอย่าง พร้อม support เขามากพอนะคะ อ่ะ เรามีเงินมาประมาณนึงละ จากที่เมื่อกี้พี่มีตังค์สักบาท ก็มาซื้อไม้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราโหลด town hall ตัวเองแป๊บนึง เอา เอาตัวบัญญัติตัวเนี้ยไป เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนซื้อขายอะ เลเวล อ่า ไม่ใช่ ค่าธรรมเนียมที่โดนอะจะต่ำลง ไม้ ถ้าหนึ่งร้อยก็ได้ ไม่ อุ้ย สองร้อยได้ไหมอะ ถ้าถูกขนาดเนี้ย เอาสองร้อย เอาสองร้อยนี่แหละ ดูซิ อะไรบ้างที่แบบจ่ายได้เยอะๆ หุ้ย เฟอร์นิเจอร์ ขายสิครับ โอเคเลย ซื้อขาย โป๊ะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีซื้อขายอันนี้ ขอไม้ด้วยคน เป็น เก้าสิบ ชุด ต่อไปหนัง ขายสัก เก้าสิบ ชุดเหมือนกัน ก็กดซื้อขายไปเลย ต่อไป อ๋อ เครื่องมือหิน เครื่องมือหินก็หมด เพราะว่าไม้มันหมด นี่ไงได้เพิ่มแล้ว แล้วคือเพิ่งเห็นเลยว่าแบบมันไม่ตัดเพิ่ม เนี่ย ต้องการทรัพยากรเพิ่มขึ้นตรงเนี้ย ผลมาเติมได้ไหมอ่ะ สี่สิบเจ็ดทับห้าสิบ กว่านี้ได้ไหม มากกว่านี้ได้ไหม อยากได้ไม้เพิ่มครับ อยากได้ไม้เพิ่ม มีพวงหมูป่าอยู่ตรงนี้ สวัสดี งานไปถึงไหนแล้วอ่ะ ขอดูหน่อยดิ ว้าว โอเค ปวดหัวหน่อยนิดนึงนะคะ เรา เราหมุนกล้อง นี่ขนาดเราเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องมือหินนะ เครื่องมือหินยังไม่พออ่ะ เพิ่งปลูกเองอ่ะ ตัดดีแล้วอ่ะ อย่า อย่าตัดต้นไม้อันเล็กๆแบบนี้มัน ตัดไปก็ไม่ทำให้ได้ไม้เยอะหรอก นี่มาตัดแบบป่าดงดิบอะไรอย่างนี้นี่ อย่าไปตัดต้นเล็กๆแบบนี้เลย ให้ปล่อยให้มันโตไป เออ ตัดเพิ่มอย่างนี้แหละ ตัดไปเรื่อยๆนะ เพิ่มแล้ว เพิ่มเข้ามาแล้ว ซื้อขายสำเร็จ ซื้อขายสำเร็จ ตัดไปเลยเนี่ย ตัดไป เอาเลย เอาให้เต็มที่ ซื้อตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ อย่าบอกนะว่า อ่า ซื้อไปแล้ว เราจะตีเมืองนี้โดยการที่พื้นที่ และส่วนใหญ่ของเขาเนี่ย เราก็ได้รู้กันว่าการที่ไม่สามารถขยายเมืองของตัวเองต่อได้ เพราะโดนล้อมจากทุกทางน่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง แค่แม่เขาซื้อพื้นที่นี้ไปอ่ะ มันแต่ละที่แบบ เจ็ดพัน ห้าพัน อย่างเงี้ย ราคามันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เออ อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ อ๋อ เราต้องอัพตัวเนี้ย ยุค เอ่อ แล้วก็อัพลงอิฐ อัพโลจิสติก แล้วก็โรงเรียนพึ่งอัพไปเลย อ่ะ เราอัพเข้าสู่ยุคกลางแล้วเมื่อใน อี พี ที่แล้ว ซึ่งเราก็มากันเลยดีกว่าค่ะ ลงตัดเสื้อ ไป ลงตัดเสื้อ การป้องกันชายแดน โลจิสติก การอบขนม ไปเลย การดำรงทะเลลึก ไป ถ้าถามว่าเพราะอะไร เข้า เข้าสู่ปีที่สิบสองแล้ว วันที่ปีที่สิบเอ็ดหมดไป กังหันลม ร้านเบเกอรี่ เรือประมงลึกซื้อไหม ทรัพยากรปลาทูน่าถูกเปิดพื้นที่ในแมปนี่ ตรงนี้ เอ่อ อันเนี้ย อยากได้นี้ อุ้ย พื้นที่ตรงนี้ดีจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว ไปเลย ไปเลย ให้ความสำคัญกับท่าเรือแบบทะเล ทะเลลึก แล้วมันก็อยู่ตรงโซนนี้ใช่ปะ อ่า ไปจับได้เลย นะ เข้าใจไหม มาสิ ขอผลผลิตเพิ่มนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ มันดูแบบว่า อ่า ความสุขในการทำงาน ทำไมอ่ะ ถ่านหินแบบว่า โห ผลิตให้มันเยอะๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ อ่ะ รอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเหล็กแท่ง อ๋อ เครื่องเหล็กแท่ง เหล็กแท่ง เดี๋ยวเรารวยกว่านี้ เดี๋ยวเรามา มาซื้อเหล็กแท่งให้ ฟาร์มแก้ ฟาร์มแก้ โป๊ะ แล้วก็กังหันลม มาเลย ตรงนี้ประสิทธิภาพในการปลูกโดนหมด เชิญเลยครับ กำหนดเป้าหมายในการผลิต เป็นห้าร้อยพอ จะได้เก็บไปทำอย่างอื่นบ้าง เปลี่ยนจากข้าวสาลีเป็นตัวแป้ง แล้วก็เอาแป้งทำเป็นขนมเบเกอรี่ ก็คือขนมปังที่ร้านเบเกอรี่ ซึ่งเราได้แล้ว แต่ว่านี่ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องวางลงอิฐอ่ะ ใช่ เราต้องวางลงอิฐก่อน ความน่าอยู่ โอเค เห็นแล้วว่าความน่าอยู่ตรงนี้เนี่ย เขียวดีนะ แต่ที่อื่นก็ไม่ไหวเลย โรงอิฐ ตรงเนี้ยต้องเป็นโรงเตี๊ยมไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบว่า จะไม่ทำลาย อ่ะ แล้วก็ลงอิฐอีกที่หนึ่ง อ่ะ คอมโบกันไปเลย ห้าร้อยพอ ถ้าเกิดทำไปมากเกินก็จะใช้ดินเหนียวเยอะไป ลาดได้ไหม ต่อไปเป็นป้อม ป้อมเนี่ยนะคะ ถามว่ามันสำคัญยังไงใช่ไหม ตัวป้อมเนี่ยมันสำคัญถึงขนาดที่ว่ามันสามารถเก็บเงินให้เราได้เลยนะคะ ซึ่งในความคิดของเราเนี่ย การที่วางป้อมไว้ในเขตแดนสักที่หนึ่งแถวๆเนี้ย เพื่อป้องกันเจ้าตัวเนี้ยก็ไม่แย่นะคะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเก็บพื้นที่ตรงนี้ไว้ทำอย่างอื่น ตรงนี้ยังทำอะไรได้อยู่ ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บค่าคุ้มครองได้ด้วย ยิ่ง อ่า สาธารณูปโภคดี ความน่าอยู่ดีอะไรอะไรดี ค่าคุ้มครองเมืองก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มนะคะ รายได้จากการคุ้มครองเมือง ตรงเนี้ยค่ะ บอกเลยว่าดีมากๆ เป็นตัวหาเงินที่ดี มีไว้ไม่เสียเปล่านะคะ ตรงเนี้ยคือตัวรายได้ที่เราจะได้ เห็นไหม ดังนั้นก็วางที่ดีๆหน่อย ต่อไปเหรอ เราวางไว้แถวๆนี้ดีกว่า ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ย มันเจอกับไอ้เนี่ยข้างๆเลยเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันบอกเลย วางไปซะ รายได้เพิ่มเลย อุ้ย ร้อย ดูสิ จังหวัดที่ได้รับการคุ้มครองหมายความว่ายิ่งจังหวัดเยอะนะคะ เนี่ย ที่ที่ได้รับคือตรงนี้ เงินที่ได้ก็คือจะเยอะตามไปด้วย แสดงว่าตรงนี้ต้องมีป้อมสักที่หนึ่ง ตัวนี้วางไว้ เดี๋ยวมีแน่นอนในอนาคต อุ้ย แบบนี้เลยเหรอ มาถึงนี่แล้วเหรอ จริงปะเนี่ย เขาซื้อมาถึงนี่แล้วอ่ะ ซื้อไว้ก่อนน่ะ เขาซื้อไว้ก่อนแต่เขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ทุกคนดูเขาซื้อมาถึงนี่แล้วอ่ะ เนี่ย เราเอามาแล้ว เราเอามาแล้วนี่ โยงกันเลย หมาไม่ได้หรอก บอกเลย ตรงนี้มีป้อมปราการอันตรายนะเนี่ย แล้วก็อีกที่หนึ่งที่สุดท้ายที่อยากได้มากที่สุดคือตรงนี้ ต้องเอามาให้ได้ ต้องเอามาเลย ต้องการเครื่องมือเพิ่ม ตอน ตอนนี้ก็เยอะเยอะแล้วนะ อ่า มาสิ อยากได้เพิ่มก็ให้ เครื่องมือหิน อยู่ไหนว่ามา จัดไป ให้ความสำคัญเลย ต่อไปลงตัดเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวหนังที่เรามีเยอะๆเนี่ย มาทำอะไรที่มัน ทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะๆดีกว่า เดี๋ยวรอไวการ์ดนะคะ มีการแลกเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ ซื้อยังไม่ได้เหรอ อยากซื้อแล้ว อยากซื้อแล้ว เส้นทางทางการค้า เส้นทางทางการค้า มาเลย เดี๋ยวนี้ เราจะเอา ต่อไปก็อัปเกรดตรงนี้ ถ้าอัปเกรดตรงนี้เต็มค่า ธรรมเนียมการซื้อขายจะลดลง งั้นก็อัพไปเลย บ้านจะได้รับบวกหนึ่งจากบ้านที่อยู่ชิดกันแต่ละหลัง อุ้ย อย่างนี้ก็ดีดิ เราก็ได้เงินจากจากบ้านเราด้วยดิ บริษัทพาณิชย์มาเลย สถานทูตฟรีหนึ่งใบ พอ ไม่เอาอ่ะ นี่ มาเลย ไม่มีการเพิ่มค่าผลผลิตก็เอา ตัวลดต้นทุนมา ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายจะได้น้อยลง อ่า พอดีเดะโป๊ะ บริษัทพาณิชย์ไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มีการพัฒนาเล็กน้อยมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นการอัปเกรดเจ้าตัวเมืองของเรา ไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มในเรื่องของตัวนี้ที่เพิ่งโซนไปคือบริษัทพาณิชย์ มีตัวนี้ด้วยท่าเรือน้ำทะเลลึก แล้วก็ซื้อเอ่อที่ดินเพิ่ม แล้วก็มีการวางตัวนี้ป้อมปราการลงไปนะคะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าป้อมปราการเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย แบบว่าถ้าเก็บเรื่องของเงินเนี่ยคุ้ม แต่พอ เป็นให้เฝ้าบ้านหรืออะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าคุ้มมาก การการอาณาเขตว่าตรงนี้คือพื้นที่ของฉัน แล้วก็แบบฉันจะเอาตรงเนี้ย เออ แล้วแบบเป็นอะไรที่ดีดีมากนะคะ ซื้อพื้นที่เยอะๆไว้ก่อน เหมือนไอ้ตัวเนี้ย เล่นกวาดซื้อหมดเลยเนี่ย สร้างก็ไม่สร้างแต่กวาดซื้อไปหมดแล้ว ในขณะที่ตรงเนี้ยสร้างแล้วสร้างอีกแต่แบบ มีอยู่แค่เนี้ยเหมือนเราเลย เราไม่คิดว่าโอกาสนั้นมันจะทำให้ฝั่งนี้เขาซื้อ ไว้เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยเราซื้อไม่ได้เลยทุกคน ดูสิ เนี่ยเราซื้อได้แล้วเนี่ยซื้อไม่ได้ เจ้าของคือมาติฟาติมา เอาไปแล้ว นางเอาไปแล้ว ไม่ให้ได้ไหมอ่ะ แย่ ใช้วัตถุดิบน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุ้ม คุ้มมากกับ กับอะไรพวกเนี้ย ถือว่าคุ้มสุด ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดจากสิบไปเหลือเจ็ด อ่ะ แล้วก็มีเจ้าของจะถึงตรงนี้ละ เอาดูสิ ไม่มีป้อมปราการก็จริง แต่ตรงนี้ฉันเป็นเจ้าของแล้วนะ แล้วก็เหลือที่นี้ที่เดียวนะคะ ที่เดี๋ยวจะเอามาให้ได้ในอนาคต ซึ่งราคามันค่อนข้างแพง แต่เก็บได้ไม่ยากหรอก เราเชื่อมันอย่างนั้น แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ด้วย อีกที่หนึ่งเหมือนกันที่เราจะ วางลงไป แล้วตรงนี้ก็จะกวาดซื้อให้หมดเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถทำอะไรกับไอ้เจ้าหมู่บ้านพวกนี้ได้บ้างนะคะ เอาเป็นของเราไหม หรือพันธมิตรหรืออะไรยังไง ก็อย่าดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าในที่นี้ในอนาคตเนี่ยความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดสงครามกันเนี่ยสูงสูงมากๆ หรือไม่ก็อาจจะมีแค่การเริ่มผลิตทหาร เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีทหารสักคนนะคะ ที่จะเตรียมพร้อมสู่สงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ก็ให้ทุกคนรอติดตามชมกันนะคะ แล้วก็ตัวป้อมปราการเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน ทหารจะเป็นยังไง การต่อสู้เป็นยังไงก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ